สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็ จะมาแยก ขวดนะคะ จะเป็นกระป๋องพลาสติก แล้วก็พวกกระป๋องโค้กแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะเอากระป๋องเนี้ยไปใส่เครื่อง ขายเขาเรียกว่าเหมือนเครื่องรีไซเคิลอะเครื่องขายกระป๋องรีไซเคิลจะในราคา สิบเซนต์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู สิบเซนต์นะคะ ก็จะประมาณ สองจุดสาม บาทไทยนะคะ ต่อหนึ่งกระป๋องนะคะ ถ้าเราเอาไปใส่เครื่องรีไซเคิลก็เท่ากับว่าอาตีไปเลขกลมๆสองบาท เท่ากับว่าสิบกระป๋องยี่สิบบาทนะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแยกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อุ้ยฝนตก เดี๋ยววันนี้เราจะไป ขายขวดกันนะคะ ก็คือเอาขวดนะคะ ไปใส่เครื่องรีไซเคิลนะคะ ก็จะได้ขวดละประมาณ สองบาทนะคะ สองถึงสองจุด ห้าบาทประมาณนี้นะคะ อ่า ตอนนี้เบลก็เอาขวดใส่รถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เอ้ย ก็จะมีทั้งขวด พลาสติก กระป๋อง ขวดเบียร์นะคะ อัดใส่รถจอร์ดไปนะคะ ก็คือ ไม่รู้จะโดนด่าไหมนะคะ เพราะว่าจอร์ดยังไม่เห็นนะคะ แต่เรารอจอร์ดก่อนเนาะ โอเค ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยนะคะ ไปเลย ขึ้นรถกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำอะไรครับ ทำอะไร
Let's go.
ไปเลย Seatbelt, please. Seatbelt, pick up.
Yeah, I will tell you wait
West End. Say West End.
wait in
West.
wait
W E S T.
W E S T.
N.
Park back to this one. Wow, here we are. ถึงแล้วค่ะคุณจอช
จ้าใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตู้ขายขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ อันนี้จะเป็นพลาสติก can แล้วก็ไม่รู้ว่า อ๋อ ขวดนมนะคะ ขวดที่เป็นขวดนม ยู เอช ที นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นขวดแก้วนะคะ ทีนี้เราขนมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ You think how much we gonna make today?
Hmm, good question.
I think twenty-five.
Uh, สามสิบ
คุณจอบอกว่าสาม สามสิบเหรียญนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ประมาณสามสิบครับ
Is it plastic?
What is that?
So we need to do anything? Come closer.
What is that?
Uh, do we need to scan? We don't have anything here. We need to download application first. What we need to do?
Insert containers, select voucher. I think these are your options.
So what we do?
Insert your containers.
Just put in.
I think so. Yep.
ดูตรงนี้นะคะ Come closer, see this? Wow. This is my first time doing this.
What are you gonna do? Retail cash, digital refund, or donation? Wow.
I think easily over, easily over thirty dollars now. Yeah. Yeah. Almost done that bag.
ทีนี้
Okay.
ตอนนี้หมดไปหนึ่งถุงแล้วนะคะหกเหรียญหกเหรียญเท่าไหร่หก
Hopefully, um.
ประมาณร้อยห้าสิบบาท
It's it's gonna take long way to finish it.
Yeah, but we got one, two, three, four more.
Oh, Sapporo.
Very nice one. I bring that back after we play golf, remember?
I think I think I do bring that back.
Maybe you.
เสร็จแล้วนะคะทุกคนได้มาทั้งหมด สี่สิบสอง เหรียญนะคะ ก็ประมาณประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็นี่ไง ง่ายๆ แล้วก็สามารถเอาบิลอันนี้นะคะ ไปขึ้นเงินได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สี่สิบสอง เหรียญค่ะทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะได้แค่ ยี่สิบ กว่าเหรียญ คุณจอร์จทายว่า สามสิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าก็ได้มากกว่านั้นวู้ฮู้
Woohoo! Gotcha.
ก็จ้า ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ ฝาก subscribe Channel Morabella ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.